โอเคท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาอยู่กับที่หน้าเกมของ socer striker ท่านผู้ชมอยู่ในค่ายของ Magic อะไรล่ะจำไม่ได้ท่านผู้ชม โอเค วันนี้ทุน 16,000เลยนะ ต่อจากมาจองรีเจนเลยนะท่านผู้ชมมา วันนี้ขอหาขึ้นสัก 20K ก็ได้ท่านผู้ชมมา ดูดิว่าจะไปได้ไกลแบบสวยๆหรือเปล่า วันนี้ดูข่าวก็เซ็งๆไปนิดนึงท่านผู้ชม มาเล่นเกมคลายเครียด หรือว่าจะยิ่งเครียดกว่าเดิมมา ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันคนเดิมกันด้วยนะครับผม โอเคมา ขอ bet 50 ยาวๆกันเลยแล้วกันท่านผู้ชม ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามตามเพื่อนๆมาติดตามแอดวันด้วยนะครับผมส่วนใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็แอดวันจัดให้เพราะแอดวันจัดทุกระบบ ไม่มีกำหนดการอยู่แล้วท่านผู้ชม โอเค มา วันนี้มันต้องเจอสักเปิดหนึ่งแหละที่มันแบบว่ามีกำไรแบบสวยๆอ่ะ โอเคนะ อุ้ยระดับ6อุ้ยขึ้น7เอาดิ เอาเรื่อง ซ้ำเลยเหรอ ถ้าซ้ำมันอาจจะนั้น ถ้าดอกกลางก็อาจจะเจ็บ อุ้ยเข้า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  โอเคเหลืออีกระดับหนึ่งท่านผู้ชม อยากกด comeback อะแต่เราขอมุ่งไปเลยแล้วกันท่านผู้ชม โอเคมาดอกสุดท้ายแจ็คพอต bet 50แอดได้หลายรอบแล้วนะ มาอู้หูโอเคท่านผู้ชม ว่าวันนี้มาดีอะ 5,800จบที่แอด โอเค มา ขอขึ้นรู้งี้อยากไป bet 100เลยอะท่านผู้ชมอยากไป bet 100แม้ว่าเต็มเต็มเลยอะ bet 100แอดไม่เคยไปแจ็คพอตเลยนะเพราะแบบว่าไม่ค่อยกล้าขึ้นเท่าไหร่ท่านผู้ชมแต่พอ bet 50แล้วมันแบบว่าคะนึกคะนองนะพออยู่ระดับ7ระดับ8เนี่ยแอดจะเริ่มตั้งใจแต่ถ้าอยู่ระดับ4จะยิงทางไหนก็แล้วแต่ใจนึกเลยอะไม่อยากไปเครียดอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันเยอะท่านผู้ชม มันเป็นแค่ socer striker นะ ถ้าไม่ได้มันก็โดนจับท่านผู้ชม ถ้าต่ำกว่า 21K แอดก็หยุดแล้วแหละ เพราะจะแจ้งเกิดนานๆ เดี๋ยวมันก็ดูท่านผู้ชม จะไปแจ็คพอตที่ 11,700 มันก็คงยากอะ นี่ไง มันเริ่มแข็ง มันเริ่มตึงแล้วท่านผู้ชม พอเราแตกไปแบบว่าแจ็คพอตสูงสุดเนาะ มันก็เริ่มจะดูเราต่อ แต่ถ้าเรายิ่งไปเนี่ย เราก็จะยิ่งเจ็บตามนั้นท่านผู้ชม โอเค ระดับ4ต้องเข้าซ้ำไปโอเคขึ้น5ขอขวาไอ้ขอซ้ายโอเค มา ซ้ำ กลางโอเคจบเลยท่านผู้ชมอย่างน้อยก็แจ็คพอตมาแล้วขึ้น 20K ท่านผู้ชมวันนี้